สวัสดีครับบ่าวแซมน้องปิว Channel ครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวแซมสิพาพี่น้องเข้ามาชมสวนพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง บ่าวแซมสิพามาเบิ่งอั่น บักถั่วเบิ่งบักแตงพี่น้องเบิ่งบักพริกพี่น้อง ที่ผักที่พวกเราปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้พอได้กินครับผักสวนครัว ผักสวนครัวพี่น้อง บ่ได้มีหลายอย่างหรอกพี่น้องอันนี้คือว่า ปลูกช่วง หน้าหนาวนะพี่น้องหน้าหนาวสิ ไปสู่หน้าแล้งแล้วพี่น้องน้ำก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ น้ำที่เราตักรดก็ได้ครับพี่น้อง ปลูกหลายบ่ได้ครับช่วงนี้ครับ ปลูก เอาพอประมาณพอพี่น้องเอาแบบ เน้นๆนะพี่น้องปลูกเน้นๆครับ ติดตามพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บ่าวแซมมาถ่าย บักแตงให้เบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นแตงกวา ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์เลยพี่น้องบักถั่วบักแตงนี่ครับ บ่ค่อยงามมาได้เด้อพี่น้องปลูกหน้าหนาวครับพี่น้องเพราะว่า พวกเพลี้ยพวกหยังพวกแมงมา หากินหลายครับกินใบกินหยังกินยอดมันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบักถั่วพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นบักถั่ว ผมจะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ต้นก็อาจจะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องช่วงนี้ครับบ่คือหน้าฝนเด้อครับ อันนี้เป็นบัก ถั่วฝักยาวพี่น้องนี่ครับ โอ้พี่น้องปลูกหน้าหนาวนี่ดูแลจั่งใดน้อครับใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแบบใดน้อพี่น้องจั่งดีครับ ผู้ใดรู้ก็ช่วยแนะนำคอมเมนต์เข้ามาบอกให้เด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ข้างบักถั่วผมครับ <laughs> แบบนี้เลยครับ น้ำที่รดน้ำหยังก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเพราะว่ามัน หน้าหนาวใกล้สิมาสู่หน้าแล้งแล้วพี่น้อง ปกติผมก็ปลูกพู้นแหล้วพี่น้องช่วงหน้าฝนนะครับ พี่น้องขุดฮอดสระฮอดสาง <laughs> ขุดสางให้พร้อมพี่น้องน้ำออกบ่อครับนี่ครับ ฝั่งนี้มันก็เป็นอั่นเป็นห้วยเป็นอันนี้อยู่พี่น้อง น้ำมันเริ่มบกแล้วครับปกติน้ำเกือบจูพี้เดะพี่น้องจูเหง้าพี้เดะครับน้ำหลาย ที่นี่น้ำบกครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางบักพริกพี่น้อง ทางผักชีผักหยังพี่น้อง บักหุ่งก็มีครับกล้วยก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง นี่เป็นบักพริกพี่น้อง พริกครับบักพริก โอ้ยหมากก็บ่ค่อยดกเดะพี่น้อง นี่ห่างๆใช่ล่ะครับ บ่พี่น้อง หมากมัน พริก อืม พริกหมากบ่ค่อยดกปานใดพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ฝั่งทางพุ่นพี่น้อง ให้พี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบักถั่วกันพี่น้อง มีบักถั่วพร้อมมีผักพร้อมพี่น้องหลายอย่างอยู่ พี่น้องฝั่งนี้ขึ้นค้างแล้วครับเป็นบางต้นเด้อครับบางต้นก็ปลูกใหม่อยู่ครับ ถั่วฝักยาวนี่ขึ้นค้างเรียบร้อยแล้ว ซุมน้อยๆนี่ก็ปลูกใหม่ครับ อืม ซุมนี้ปลูกใหม่ บักพริกบักเขือมีเบิดเลยพี่น้อง นี่ซีกินพี่น้อง ซีกิน ปลูกบ่ได้ปลูกหลายพี่น้องปลูกพอได้เก็บไปกินอยู่เด้ครับ โอ้หอมบัวก็มีพี่น้องนี่ หอมบัวครับ โอ้ต้นนี้ดกครับพี่น้อง ผักสวนครัวอีหลีพี่น้องมีบ้านทุกอย่างเลยครับแนวเฮ็ดกับ แนวอยากแนวกินพี่น้อง นี่ครับ หลายหมากอยู่ครับต้นนี้ นี่ บักพริกบักเขือมีเบิดเลยครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกเป็นหมากพี่น้อง เนี่ย พริกบักเขือมีเบิด ทุกอย่างเลยครับ ซีลาวพี่น้อง ซีลาวก็เริ่ม อันนี้แล้วพี่น้องเริ่มใหญ่แล้วครับเริ่ม ได้ไปออมแล้วครับนี่ออมใส่หมูใส่เนื้อได้แล้วพี่น้องนี่ใกล้แล้วครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ให้เด้อครับ บ่าวแซมก็ถ่าย บริเวณรอบข้างให้เบิ่งนำพี่น้องนี่ รอบข้างก็เป็นป่าเป็นหยังเลยพี่น้อง ปกติปกติก็เป็นป่าเด้พี่น้องแถวนี้พากันม้างเฮ็ดครับป่าต้นผักเกษตรพี่น้อง พู้นบ่พี่น้องข้างในนั่นครับ มีแต่ป่าผักเกษตรทั้งนั้นเลยครับ ฝากติดตามช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ